สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการยามเฝ้าแผ่นดินค่ะวันนี้เราจะมาเฝ้าเหตุการณ์วันต่อวันสัปดาห์นี้ก็คงจะยังเป็นเรื่องของ itv นะคะซึ่งวันนี้ได้ข้อสรุปมาแล้วจากคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความเรื่องของที่ทางสปน.ส่งให้กฤษฎีกาตีความว่าตกลงว่า itv นั้นคลื่นความถี่นี้จะให้กรมประชาสัมพันธ์ดูแลจะขัดต่อมาตรา 8 หรือไม่ก็ปรากฏว่าวันนี้มีคำตอบจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะคะปรากฏว่าก็คือไม่ขัดพรบจัดสรรคลื่นความถี่อย่างที่ว่านี้ก็เลยเสียงเฮจาก itv พนักงานนั้นก็เฮกันดังลั่นหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบข้อสรุปของคณะกรรมการกฤษฎีกาและได้มีคำสั่งออกมาว่าให้ itv ดำเนินการออกอากาศได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องเป็นจอดำอย่างที่หลายคนกลัวกันนะคะก็เลยปรากฏว่าวันนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้เตรียมที่จะดูแลคลื่นนี้แล้วก็ดูแลว่าหลังเที่ยงคืนวันนี้จะให้ออกอากาศกันอย่างไรมีข้อสรุปออกมาแล้วคุณปราโมทรัฐวินิตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์บอกว่าตอนนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะให้ออกอากาศนั้นพร้อมอยู่แล้วที่สำนักงานถนนเพชรบุรีของช่อง 11 นะคะซึ่งกรมประชาสัมพันธ์เองก็เตรียมงบประมาณ 90 ล้านบาทเตรียมที่จะเข้ามารองรับในการบริหารงานต่อแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางศาลปกครองที่มีการร้องจากพนักงาน itv เมื่อวานนี้ มีการไต่สวนกันไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายค่ะแต่ว่าคำสรุปคำพิจารณาวินิจฉัยนั้นยังไม่ออกบอกว่าจะออกมาจะสรุปได้ก่อนเที่ยงคืนวันนี้ คำถามที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือวันนี้คุณปราโมทรัฐวินิตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ไปที่ itv ไปคุยกับพนักงาน itv มีคำถามจากพนักงานหลายคำถามว่าผังจะเป็นอย่างไรเงินเดือนพนักงานจะเป็นอย่างไรตกลงกันว่าจะจ้างกันแบบไหนทั้งหมดสามารถไปทำงานที่ช่อง 11 หรือว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้เลยหรือไม่ในคลื่นเดิมแต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อเป็น PITV ประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะคุยกันต่อคุณสนธิคะตกลงว่าวันนี้ก็คือถูกต้องตามกฎหมายตามกระบวนการนั้นถือว่า สบายใจกับทุกฝ่ายแล้วหรือยังคะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ยังพูดอย่างนั้นไม่ได้ 100% นะฮะต้องเรียนคุณแอนท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมเนี่ย ยืนอยู่บนความถูกต้อง
ค่ะ
ผมอยากให้ทุกอย่างเนี่ยถูกต้อง ผมบอกมาแล้วตั้งนานนะครับว่าสังคมไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นสังคมแห่งการ เอานะหยวนหยวนกันไป
ค่ะ
นะฮะเมื่อหยวนหยวนกันไปแล้วเนี่ยอะไรที่ไม่ถูกต้องก็บอกอ่ะปิดตาสักข้างหนึ่งแล้วก็ทำกันต่อไปกันละกันหรือว่ายกโทษกันไปสมานฉันท์กันไป
อ่า อ่า
ทีนี้ผมคิดว่าตั้งแต่ผมและพันธมิตรเนี่ยมาต่อสู้กับคุณทักษิณแล้วเนี่ยเรายอมเรื่องนี้ไม่ได้อีกต่อไป
ค่ะ
เพราะความหยวนหยวนกันไปของสังคมไทยเนี่ยและที่สำคัญที่สุดอำนาจรัฐที่มาสร้างบรรยากาศหยวนหยวนกันไปเนี่ย มันสร้างความเสียหายกับสังคมไทยมาก มันสร้างความเสียหายลงไปถึงจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณและพฤติกรรมของสังคมไทย
ค่ะ
แล้วมันก็ลงต่อไปจนถึงครอบครัวไปถึงสถาบันการศึกษา ถ้าอย่างนั้นแล้วในอนาคตสังคมไทยเนี่ยจะมีที่ยืนได้ยังไง นะฮะ กรณี itv เนี่ยเห็นได้ชัด ผมเนี่ย สงสารพนักงาน itv
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันผิดมาตั้งแต่ต้น คือรัฐบาลเนี่ยด้วยเหตุใดผมไม่ทราบไปตั้งโจทย์ผิดตั้งแต่ต้น
อืม
โจทย์ที่ไปตั้งก็คือว่าจะให้ itv มีการต่อเนื่อง
ค่ะ
ไปตั้งอย่างนั้น
อ่า
แล้วก็ท่านนายกจะด้วยอะไรผมก็ไม่ทราบท่านไปรับปากกับพนักงาน ว่าจะให้พนักงานเนี่ย มีงานทำต่อไป
ไม่ตกงานแน่ๆค่ะ
ไม่ตกงานแต่พอโดนติงปั๊บท่านก็ถอย
ค่ะ
พอถอยเสร็จเรียบร้อยท่านก็บอกให้ทำตามกฎหมายปรากฏว่า itv พนักงาน itv ก็ใช้ระยะเวลา2วันนี้เนี่ยออกรายการทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
กล่าวโจมตีท่านนายกกล่าวโจมตีรัฐบาลกล่าวโจมตีมาที่ผม
อืม
จนกระทั่งในที่สุดท่านนายกท่านเป็นคนที่ผิวบาง ท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านจะโดน ด่ามากท่านก็ทนไม่ไหวท่านก็เลยหาทางออกด้วยวิธีนี้เข้าใจไหมฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ทั้ง
ค่ะ
ที่น่าประหลาดใจและน่าสนใจมากต้องชมคุณหญิงทิพวดีเมฆสวรรค์ ท่านเป็นคนซึ่งเดินตั้งโจทย์ผิดมาต้นแต่พอตอนหลังท่านกลับตัวได้
ค่ะ
วันนี้ท่านชี้แจงสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติท่านพูดชัดเจน
ค่ะ
ท่านพูดชัดเจนเลยเรื่องตกงานนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องทนกันไป
อืม
คือท่านอธิบายความถูกต้อง
อ่า
ไม่ผิดเลยและผมต้องขอชมท่านในที่นี้ด้วย
ค่ะ
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วคือคุณแอนฮะ ทำไมผมถึงบอกว่ายังไม่จบ
ค่ะ
พวกที่คิดว่าจบนั้นอย่าเพิ่งดีใจ นะฮะผมเนี่ยอยากให้จบได้ด้วยดี
อืม ค่ะ
จบได้ด้วยดีก็คือว่าทำทุกอย่างให้ถูกต้องจุดยืนผมมีตลอดเวลา
ค่ะ
ว่าให้ดึงคลื่นกลับมา
อืม
ตั้งไว้ที่กรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ผมพูดมาตลอดว่าทำไมจะต้อง เปิดต่อเนื่องไป
อ่า
ถ้ามันจอดำก็จอดำแล้วแก้ไขปัญหาวันนี้คุณหญิงทิพวดีก็ยอมรับ
ค่ะ
ว่าทรัพย์สินเนี่ย ไม่ครบ500กว่าล้าน
อืม
itv ทำผิดสัญญาตึกที่รับปากจะสร้างก็ไม่ได้สร้าง
ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ลำพังแค่การตรวจสอบทรัพย์สินนี้ก็ต้องใช้เวลาแล้ว
อืม
ทีนี้การที่จะให้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจะไปออกเพื่อไม่ให้จอมันดำนั้นนะ คำถามมีอยู่ว่าเขาก็กลัวในแง่กฎหมายก็เลยส่งให้กฤษฎีกาไปตีความ
ค่ะ
ทีนี้ที่น่าสนใจอย่างคือผมเนี่ย เป็นนักข่าวเก่าผมเคยทำข่าวผมเคยสัมภาษณ์คุณมีชัยฤชุพันธ์มานานแล้ว
ค่ะ
และคุณมีชัยเนี่ยท่านเป็นปรมาจารย์ทางกฎหมาย ท่านเป็นคนซึ่งไม่ได้มองอะไรชั้นเดียวท่านมองทะลุออกไปเลย
อืม
คุณแอนฮะวันนี้เขาถามคำถามสั้นๆคำถามที่ถามไปบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์มีสิทธิ์ที่จะเข้ามารับคลื่นบริหารคลื่น
ค่ะ
itv ผิดต่อกฎหมายคลื่นความถี่ไหม
ค่ะ
เขาตอบว่าไม่ผิดแค่นั้นเองนะ
คือมีแค่ข้อเดียวที่ให้กฤษฎีกาตีความถูกไหมคะค่ะ
แค่ข้อเดียวแค่ข้อเดียวกฤษฎีกาตีความ เพราะฉะนั้นการที่คุณปราโมทรัฐวินิตซึ่งผมไม่ทราบว่าท่านไปเอาความคิดอันนี้มาจากไหนคุณปราโมทรัฐวินิตท่านกำลังจะไปบอกว่า จะของบกลางมา
อ่า
เพื่อจะมาบริหาร itv 90 ล้าน
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาว่าจ้างคน
อ่า
นึกออกไหมฮะเข้ามารับ
ค่ะ
เป็นผู้จัดทำรายการนั้นเนี่ย คำถามยังไม่ได้ถามไปทางกฤษฎีกานะว่าทำได้หรือไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณมีชัยท่านเลยพูดออกมาในเชิงปรมาจารย์ทางกฎหมาย
อืม ค่ะ
ท่านพูดบอกว่า คำถามอื่นไม่ได้ถามผมนะ
ผมไม่ได้ตอบและผมไม่ได้พิจารณาด้วย
ผมไม่ได้ตอบผมไม่ได้พิจารณาคุณถามผมเพียงแค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมจะมองอย่างนี้ <coughs> ผมจะมองว่า ในทางการเมืองเนี่ยรัฐบาลพ่ายแพ้หมดละ รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบกับประชาชนคือรัฐบาลไม่รู้หรอกว่าประชาชนทั่วประเทศในขณะนี้เนี่ย ตำหนิติเตียนรัฐบาลชุดนี้อย่างมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกรัฐมนตรี
อ่า
นะฮะเพราะว่าการที่เกิดขึ้นกิจการที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนว่าทางปลัดสำนักนายกอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ทำทุกอย่างเพื่อรักษาหน้าท่านนายก
ค่ะ อืม
เหตุผลเพราะท่านนายกไปรับปากพนักงาน
ค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปจุดเดิมก็ไม่เข้าใจว่าท่านไปรับปากทำไม
ค่ะ อ่า อ่า
ท่านถึงไปรับปาก นะฮะถ้าท่านรับปากพนักงานอย่างนี้วันที่13อาทิตย์หน้าพนักงานรสพ.
ค่ะ
ที่เขาตกงานเขาจะไปร้องกับท่านนายก
อืม
200-300 คนท่านนายกต้องรับปากเขานะ
อ่า
ถ้าท่านไม่รับปากแล้วท่านไปรับปากพนักงาน itv
ค่ะ เลือกปฏิบัติ
แปลว่าอะไรเลือกปฏิบัติแสดงว่าท่านรักคนไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ท่านรักคนที่เคยรับใช้คุณทักษิณมาแต่ประชาชนพนักงานรัฐวิสาหกิจซึ่งทำงานมาตั้งแต่สมัยทวดเขาปู่เขาย่าเขาตาเขายายเขาแล้วก็พ่อเขาแม่เขา
ค่ะ
ตกงานโดยไม่มีความผิดท่านไม่รับปากไม่ได้นะที่ถ้าท่านไม่รับปากในทางการเมืองท่านเสียละ เรื่องที่สองผมถามว่าเงิน90 ล้านเนี่ยท่าน อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านจะขอจากไหน
อ่า
ท่านขอจากสำนักนายกใช่ไหม
ค่ะ
และเอางบจากไหนมาก็ต้องเอางบสำนักนายกมา
อืม
ก็คืองบกลางไง
ค่ะ
ก็กลับไปสู่จุดเดิมจำได้ไหมคุณแอน
ค่ะ
ที่ผมเคยต่อต้าน
อ่า
ที่เดิมทีบอกว่าจะตั้งงบประมาณจากสำนักนายกคืองบกลางมาปีละ 1,200 ล้านเพื่อมาสนับสนุน itv และผมทำบอกว่าใช้สิทธิ์อะไรมาเอาไป
อืม
ใช่ไหมฮะก็เลยโยนไปให้อสมท
ค่ะ
ปรากฏว่าอสมทก็ไม่ได้เพราะว่ามีความขัดแย้งผลประโยชน์ที่ขัดแย้ง
อืม
ที่สำคัญคือบอร์ดอสมทไม่เล่นด้วย
ค่ะ
คุณพงศักดิ์พยัคฆวิเชียรก็ไม่เล่นด้วย นะฮะก็เลยกลับมาใช้วิธีการแบบนี้ละก็คือให้กรมประชาสัมพันธ์ทีนี้กลัวแล้วจะผิดกฎหมายก็เลยส่งไปให้กฤษฎีกาตีความแต่ตีว่าทำได้หรือเปล่าพอบอกทำได้ก็มาทำเลยก็เลยมาของงบกลาง
ค่ะ ค่ะ อืม
คำถามผมจะตั้งคำถามถามแทนตัวแทนตำรวจทหารข้าราชการครูทางภาคใต้ ที่ตายอยู่ทุกวัน หลายคน พ่อตายเป็นทหารเป็นตำรวจเงินที่จะต้องตกเบิกเบี้ยเลี้ยงตกเบิกเงินค่าทำศพยังไม่ได้รับกันเลย
2 ปีแล้วนะคะ
เป็นเวลา2 ปี
ค่ะ
ผมจะถามแทนน้ำใจ